ก็ภาวะที่เจอบ่อยสุดก็คือทางเดินหายใจติดเชื้อเนี่ยแหละทอนซิลอักเสบในต่อมทอนซิลเราก็จะมีเม็ดเลือดขาวที่สำคัญเนาะจะเขาเรียกว่าเป็นเม็ดเลือดขาวที่เอาไว้ดักจับเชื้อโรคต่างๆไม่ให้เชื้อเหล่านี้มันเข้าสู่ทางหลอดลมหรือหลอดอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นด่านหน้าแหละในการที่จะดักจับเชื้อโรค ถ้าเกิดการติดเชื้อจากแบคทีเรียเนี่ยอาการเด่นของเขาก็คือโหกลืนน้ำลายแล้วแบบบาดคอมากเลย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกกลุ่มของไวรัสหรือโควิด-19
ครับ
ก็ตาม พวกนี้จะไม่เห็นลักษณะทอนซิลบวมแดงเป็นหนอง จริงๆยาฆ่าเชื้อหมอจะไม่ค่อยแนะนำว่าให้ไปซื้อเอง เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าตัวเองเฮ้ยมันผิดปกติแล้วแหละควรจะต้องพบแพทย์ก่อนดีกว่า
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Life Lifestyle ที่ดีเพื่อการใช้ชีวิตที่ Healthy กับผมโจอี้นะครับทางช่อง Health Addict ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เรานำมาฝากกันเลยสำหรับวันนี้อยากชวนทุกคนตั้งคำถามครับว่ารู้จักโรคติดเชื้อกันหรือเปล่าแน่นอนว่าช่วงนี้อาจจะเคยได้ยินกันบ่อยมากขึ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ที่กำลังระบาดในขณะนี้แต่ทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วโรคติดเชื้อมันมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราหรือว่ากว่า100 ปีแล้วก็มีอีกหลายโรคที่น่าสนใจมากๆอย่างถ้าผมบอกว่าโรคที่ใกล้ตัวแล้วก็คนทั่วไปเป็นกันบ่อยๆผมก็เคยเป็นก็คือโรคต่อมทอนซิลอักเสบซึ่งเจ้าโรคนี้เนี่ยโอ้โหเป็นทีแล้วเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนไอจนหลายคนเริ่มสับสนว่าเอ๊ะฉันกำลังเป็นโควิดอยู่หรือเปล่าเจ้าทอนซิลเนี่ยหน้าที่หลักสำคัญของมันนะครับก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็เป็นเหมือนด่านหน้าป้องกันไม่ให้ไวรัสหรือแบคทีเรียลงเข้าสู่ทางเดินอาหารของเราถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากวันนี้เลยตั้งใจว่าเราจะมาทำความรู้จักโรคติดเชื้อกันให้มากขึ้นว่ามันมีความสำคัญและมีความน่ากลัวหรือเราต้องป้องกันยังไงไม่ให้มันเข้าสู่ร่างกายและร่างกายของเราก็จะได้แข็งแรงนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแพทย์หญิงสมรรสลิ้มมหาคุณนะครับหรือว่าคุณหมอแอนแพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคติดเชื้อโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณหมอแอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอแอนครับก่อนอื่นขอถามคำถามแรกเลยว่าโรคติดเชื้อจริงๆแล้วมันคืออะไรยังไงครับคุณหมอ
ก็ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ โรคติดเชื้อก็คือการที่มีสิ่งมีชีวิตที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเรา
ครับ
จะไม่ว่าจะเป็นไวรัส แบคทีเรีย หรือเชื้อราต่างๆ หรือพยาธิเข้าไปในร่างกายแล้วทำให้เกิด
ครับ
มีผลต่อเนื้อเยื่อบุต่างๆในร่างกายเราทำให้เกิดมีอาการมีโรคขึ้นมาเปลี่ยนแปลงไปจากภาวะปกติ จริงๆชีวิตคนเราเนี่ยเราในร่างกายเราเราก็จะมีแบคทีเรียอยู่แล้วนะแบคทีเรียดีในร่างกายเราทั้งในผิวหนังหรือตามลำไส้ตามลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ต่างๆก็จะมีแบคทีเรียซึ่งเป็นจุลินทรีย์ดีอยู่แล้วนะคะแต่การที่เราถ้าวันดีคืนร้ายเรารับสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งมีชีวิตเขาเรียกว่าเป็นบัคนะบัคก็คือจะไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียหรือเชื้อราต่างๆเข้ามาในร่างกายแล้วทำให้เกิดโรคทำให้เราเจ็บป่วยอันนี้เลยเรียกว่าภาวะการติดเชื้อคนสงสัยมากเลยว่าคุณหมอติดเชื้อแล้วติดเชื้ออะไรอ่ะ
ครับ อืม อืม
เราจะมองได้หลายแบบถ้ามองเป็นอวัยวะ
เออ
เช่นอวัยวะทางเดินหายใจส่วนบน หวัดก็ถือว่าเป็นโรคติดเชื้อ ง่ายๆหรือทอนซิลอักเสบเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ลามไปถึงหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบ พวกนี้ ถ้ามันมีการอักเสบที่เกิดจากโรคแบบแบคทีเรียหรือไวรัสต่างๆนี่คือเรียกว่าโรคติดเชื้อทั้งหมด หรืออื่นๆ เช่นปัสสาวะอักเสบก็ถือว่าเป็นการติดเชื้ออย่างหนึ่ง
แต่ว่า
งงนะ
โรคที่ถือว่าติดเชื้อเนี่ยที่คนเป็นบ่อยที่สุดที่คุณหมอเจอในประวัติการรักษานี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรและโรคอะไรครับคุณหมอ
ก็ภาวะที่เจอบ่อยสุดก็คือทางเดินหายใจติดเชื้อเนี่ยแหละ จะไม่ว่าจะเป็นหวัด คออักเสบ ทอนซิลอักเสบ หรือตอนนี้ถ้าเป็นเยอะก็คือโรคของโควิด-19 ก็ทำให้เกิดการอักเสบได้หมด คือจะต้องมองก่อนว่าอวัยวะหนึ่งเนี่ยมันสามารถติดเชื้อได้หลายหลายตัว
อืม
เช่นติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อไวรัส
ครับ
เนาะ เช่นคออักเสบเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าจากแบคทีเรียอย่างเดียว อาจจะเป็นเชื้อหวัดอื่นๆก็ได้ หรือเชื้อโควิด -19 ก็ทำให้คออักเสบได้ตรงไปตรงมา
อืม
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
นะคะ และแบคทีเรียก็ย่อยไปอีก
ครับ
ไวรัสก็ย่อยไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเป็นความท้าทายของหมอโรคติดเชื้อในการหาสาเหตุว่าคุณติดเชื้อไวรัสหรือติดเชื้อแบคทีเรียอะไร
อืม
เราจะได้รักษาได้ถูก
อืม คุณหมอครับอย่างนี้มันพอจะบอกได้ไหมครับว่าเวลาที่เราติดเชื้อเนี่ยครับเราติดเชื้อจากไวรัสหรือว่าติดเชื้อจากแบคทีเรียแล้วการติดเชื้อจากไวรัสกับแบคทีเรียมันมีความแตกต่างกันไหมครับคุณหมอ
อันดับแรกเราจะดูก่อนว่าเวลาที่คุณมีไข้ เวลามีการติดเชื้อขึ้นมา เราจะบอกว่ารู้ได้ไงว่ามีการติดเชื้อ อันดับแรกสุดเลยคือมีการมีไข้ขึ้นมาเนาะ มีการอักเสบในร่างกาย แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเรามีไข้ตัวร้อนขึ้น แล้วเราก็มาหาต่อว่าแล้วมีอาการอื่นๆตรงตำแหน่งไหน อวัยวะไหน เช่นคุณมีอาการอย่างอื่นอีกไหม เช่นไข้ปวดหัว หรือมีอาการเจ็บคอ มีน้ำมูก หรือมีท้องเสีย มีปัสสาวะอักเสบ ก็จะมีปัสสาวะแสบขัดอะไรอย่างนี้ค่ะพอเรารู้อวัยวะเบื้องต้นที่เราสงสัยละ เราก็ค่อยมาดูต่อว่ามันเป็นสาเหตุจากไวรัสหรือแบคทีเรีย ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นทางเดินปัสสาวะเนี่ยก็จะง่ายมาก ส่วนมากก็เป็นจากเชื้อแบคทีเรียทั้งนั้นเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกท้องเสียถ่ายเหลว
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นได้ทั้งไวรัสได้เป็นทั้งแบคทีเรียได้หมดเลย ถ้าเป็นเรื่องของทางเดินหายใจก็ได้ทั้งไวรัสและแบคทีเรีย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะก็ต้องซักประวัติแหละ จริงๆมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีความละเอียดในการที่จะหาว่าเป็นเชื้ออะไร
อืม
อาการแต่ละอาการมันก็สามารถที่จะเป็นตัวบอกได้ว่าน่าจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย หรือถ้าสมมติมีคนในบ้านเป็น
อืม
เช่นอย่างตอนนี้โควิด-19 มีคนในบ้านเป็นเราก็จะสงสัยแล้วว่าตอนนี้ที่อยู่เป็นเหมือนอาการที่เหมือนเป็นหวัดน่าจะเป็นโควิด-19 อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเราค่อยมาตรวจเพิ่มเติม
อ๋อ
เช่นตรวจเลือดนะ ตรวจเลือดก็พอจะสามารถช่วยไกด์เราได้ว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียก็ดูจากปริมาณของเม็ดเลือดขาวได้ หรือถ้าตำแหน่งไหนมีเสมหะ แล้วก็เสมหะมาตรวจดูว่ามีเชื้อแบคทีเรียไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยออกไปอีก
คนที่ติดเชื้อไวรัสกับคนที่ติดเชื้อแบคทีเรียอะไรประมาณเนี้ยครับคุณหมอการรักษาจะแตกต่างกันถูกต้องไหมครับ
การรักษาก็จะแตกต่างกัน เพราะว่าการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเราก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนาะตรงไปตรงมาหรือที่เรียกว่า antibiotic ถ้าสมมติว่าการติดเชื้อไวรัสโดยส่วนมากหายเองได้ด้วยตัวของเราเองรักษาตามอาการแล้วก็ให้สมมติว่าท้องเสียเงี้ยตรงไปตรงมาเราไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสในกรณีของท้องเสียอยู่แล้ว
อืม อ๋อ อืม อืม
ท้องเสียที่เจอบ่อยก็เช่นโนโรไวรัสโรตาไวรัสมีปีหนึ่งจำได้ไหมคะว่าโรตาไวรัสระบาดเนี่ยก็ไม่มียารักษาไม่มีคำว่าไม่มียารักษาคือไม่มียาฆ่าเชื้อแต่เราสามารถรักษาตามอาการเช่นให้น้ำสารน้ำให้เพียงพออย่างเงี้ยค่ะให้เกลือแร่ที่เพียงพอให้ยาลดไข้ให้ยาลดอาการปวดคอประมาณนี้
อืม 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 อืมเหมือนทำให้ร่างกายมันแข็งแรงแล้วเดี๋ยวภูมิคุ้มกันมันจะกลับมาต่อสู้มันเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อย่างนี้ถามเรื่องภูมิคุ้มกันเพิ่มเติมแล้วคุณหมอแสดงว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีความสำคัญมากต่อการติดเชื้อรุนแรงหรือติดเชื้อแบบไม่รุนแรงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะก็หลักการง่ายๆเวลาเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อสิ่งแปลกปลอมสิ่งมีชีวิตที่มันเป็นไวรัสแบคทีเรียว่าไปเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยพอมันเข้ามาปุ๊บ เราก็ต้องอาศัยภูมิต้านทานในร่างกายคือเม็ดเลือดขาวที่ไปต่อสู้กับเชื้อไวรัสเหล่านี้หรือเชื้อแบคทีเรียเหล่านี้ถ้าสมมติว่าเรามีความภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงแต่ว่าใดๆเช่นกินยากดภูมิเป็นโรคมะเร็งหรือเป็นเบาหวานเป็นโรคตับโรคไตพวกนี้จะทำให้ภูมิต้านทานเราไม่แข็งแรงเราก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายติดเชื้อได้รุนแรงแล้วก็หายช้าภูมิต้านทานสำคัญมากจริงๆภูมิต้านทาน
อืม
โดยเราสามารถที่จะทำให้เราร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงได้โดยการทำอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือออกกำลังกายตรงไปตรงมา
อืม
ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอคำว่าเพียงพอไม่ใช่นับเป็นจำนวนชั่วโมงนะ เราดูเวลาที่เข้านอนด้วยถ้าเราเข้านอนก่อน4 ทุ่มซึ่งเป็น4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยมันช่วงเวลาที่แบบ prime time มากว่าเรา
Growth ฮอร์โมนนะครับ
ใช่เราจะสร้าง growth hormone ออกมาเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงซ่อมแซมต่างๆถ้าเรานอนดึกอะโอ้หมอนผมก็นอนครบนะ8 ชั่วโมงแต่นอนกี่โมงเข้านอนตี 2เงี้ยตื่น10 โมงเช้า
<chuckles>
อ่ะก็หมดแล้วถูกปะ growth hormone เราก็ไม่มีแล้วก็จะบอกว่าเหล่านี้เราจะไม่นับว่าคุณนอนเพียงพอนะหรือคุณต้องเข้านอนเร็วด้วย4
ครับ อืม ใช่ครับ
ทุ่มเราต้องนอนแล้วว่างั้นเถอะแล้วจะไปนอน6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่แต่4 ทุ่มต้องเข้านอนแล้วเพื่อเพิ่ม growth hormone ซึ่งเป็นภูมิต้านทานอย่างหนึ่งในร่างกายนะคะอื่นๆก็ตรงไปตรงมาก็กินอาหารที่มีประโยชน์งดเหล้างดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รักษาสุขภาพ
อืม ครับ อืมเหมือนการดูแลสุขภาพหลักๆทั่วไปเลยเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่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 
อืมทีนี้ถามเพิ่มเติมครับคุณหมอโรคที่ถือว่าฮิตมากๆแล้วผมเองก็เมื่อก่อนเป็นบ่อยมากๆเลยก็คือโรคของต่อมทอนซิลอักเสบแต่ว่าจะถามคุณหมอก่อนเลยว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าทอนซิลเนี่ยมันหน้าที่ในการที่มันอยู่ในร่างกายของเราอะมันทำงานยังไงบ้างครับ
ใช่ เออ จริงๆทอนซิลของเรานะคะข้างในทอนซิลในต่อมทอนซิลเราก็จะมีเม็ดเลือดขาวที่สำคัญเนาะจะเขาเรียกว่าเป็นเม็ดเลือดขาวที่เอาไว้ดักจับเชื้อโรคต่างๆหรือว่าต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ
อืม
แบคทีเรียเราหรือไวรัสต่างๆเข้ามาในปากเราได้ไงก็ตรงไปตรงมามันก็มีโอกาสล่องลอยมาหรือเราไปกินน้ำดื่มน้ำหรือกินอาหารที่มันมีปนเปื้อนต่างๆหรือว่า
ครับ อืม
แชร์ของร่วมกับคนอื่นเช่นช้อนส้อมหลอดอะไรเงี้ยมันก็รับเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียโดยบังเอิญเข้ามาในร่างกายเรา
อืม
ทอนซิลก็จะเป็นตัวช่วยให้ดักจับเชื้อโรคเหล่านี้นะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะมันก็ไม่ได้
เออ
100% ทั้งหมดเนาะมันก็ช่วยดักจับไม่ให้เชื้อเหล่านี้มันเข้าสู่ทางหลอดลมหรือหลอดอาหาร
ครับ อืม
ได้ลงไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นด่านหน้าแหละในการที่จะดักจับเชื้อโรคถ้าเราเกิดแบบวันดีคืนร้ายเราพักผ่อนน้อยหรือเราไปเจอพบปะคนอื่นนอนดึกดื่มเหล้าอะไรต่างๆหรือว่าไปบางคนก็มีนะไปแบบร้องเพลงไมโครโฟนก็แชร์ไมโครโฟนกับคนอื่นก็รับเชื้อมาโดยบังเอิญ
อืม อืม อ๋อ
มันก็มีโอกาสที่ทำให้ทอนซิลมันก็รับไม่ไหวแล้วมันก็
ครับ อืม
มีอาการอักเสบขึ้นมา
โอ้โฮงี้นี่น่ากลัวเหมือนกันนะคุณหมอผมต้องระวังให้มากขึ้นนะครับเนี่ย
เราก็ New normal ไงคะใส่หน้ากากนะเป็นระยะห่างถ้าแชร์ของกันก็ใช้แอลกอฮอล์ชุบเช็ดอะไรอย่างงี้ก่อน
ครับ เออ อืม
มันก็จริงโควิด
ได้
-19 เป็นตัวที่ทำให้เปลี่ยนโลกอย่างหนึ่งนะทำให้เราแบบไม่เผลอเลออะเอาว่างั้นเถอะ
ได้เลย อืมระวังตัวมากขึ้นนะ
ระวังตัวมากขึ้นถูก
ครับเดี๋ยวนี้นี่ผมจะแบบไปใช้ไมโครโฟนใครนี่ผมเอาสเปรย์ฉีดก่อนเลยคุณหมอผมกลัวมากเลย
ค่ะ
<chuckles>
ดีค่ะดีค่ะ
แต่ แต่ตอนเนี้ยคุณหมอครับมีคนเขามักจะสับสนว่าเอ๊ะฉันเป็นทอนซิลอักเสบหรือฉันเป็นโควิดกันแน่ไอ้อาการนี้เราสามารถมีวิธีการแยกยังไงได้บ้างครับคุณหมอ
จริงๆคำว่าทอนซิลอักเสบกับคออักเสบมันก็คือเป็นตำแหน่งเดียวกันในคอเนาะอาการจริงๆแยกยากมากเลยทอนซิลอักเสบกับคออักเสบมีติดเชื้อได้ทั้งไวรัสแล้วก็แบคทีเรียอธิบายง่ายๆแล้วกันว่าถ้าเกิดการติดเชื้อจากแบคทีเรียเนี่ยอาการเด่นของเขาก็คือโหกลืนน้ำลายแล้วแบบบาดคอมากเลยคือไม่สามารถกลืนได้มันเจ็บมาก
อืม ครับ
คือทอนซิลอักเสบจะเป็นหนองเนี่ยมันก็จะบาดคอมากกลืนอะไรก็กลืนไม่ได้เพราะมันเจ็บ
อืม อืม
เนาะบวกกับว่าน้องจะมีไข้เจ็บคอตรงนี้รู้สึกบวมๆคลำต่อมน้ำเหลืองที่คอได้ แล้วก็ถ้า
อืม
ทำได้ก็คือส่องคอที่หน้ากระจกคือบางคนส่องแล้วเห็นน่ะคือแบบเห็นชัดเนี่ยก็จะ
ครับคุณหมออันนี้ผมขออนุญาตแทรกเมื่อกี้ตลกมากเลยครับตอนที่คุณหมอบอกว่าเนี่ยให้ลองคลำดูว่าคอมีบวมๆหรือเปล่าทีมงานหลังกล้องทุกคนเอามือจับคอใช่ไหมคุณหมอเอ๊ะฉันบวมหรือเปล่า <chuckles>
สิ่งที่ทำได้มันคือแฟตหรือเปล่าหรือเป็นลิมโนดหรือเป็น <laughs> เลย
<laughs>
ถ้าอ้าปากแล้วเนี่ยแล้วเราเกิดเห็นคือจริงๆบางคนก็อ้าปากแล้วเห็นจริงๆอะนะโดยไม่ต้องใช้
อืม อืม
ไม้กดลิ้นอะก็คือเห็นว่าทอนซิลเราดูได้ยังไงว่าอยู่ตรงไหนก็คือลิ้นไก่ใช่ป่ะลิ้นไก่สิ่งที่อยู่หลังลิ้นไก่นั่นน่ะคือทอนซิลและอ่ะลิ้นไก่เนี่ย
คือมันจะมีสองข้างเลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่เพดานปากนึกออกไหมเพดานปากที่มันห้อยย้อยลงมาคือลิ้นไก่ไอ้ข้างหลังจากเขาอะก็คือทอนซิล
อืม อืม
ถ้าเห็นว่ามันบวมตุยออกมาแล้วแดงแล้วก็เห็นเป็นปื้นๆขาวๆอันนั้นน่ะน่าจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
อ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือแบบ
ไอ้ปื้นๆขาวๆนี่เราถือว่าเป็นหนองได้ไหมคุณหมอหรือว่ายังไม่ใช่ครับ
ปื้นๆขาวๆถ้าเกิดจากทอนซิลอักเสบคือเป็นหนองแหละ
โอ้โฮ ครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเจ็บคอมากเพราะไอ้หนองเหล่านั้นเนี่ยแหละที่ทำให้เรารู้สึกกินอะไรก็รู้สึกบาดคอจะเป็นประโยคหลักเลยว่าถ้าคนไข้มาบอกว่าเจ็บคอหมอจะถามประโยคกินแล้วรู้สึกบาดคอไหมคือน้ำลายก็บาดคอโอ้นั้นน่าจะเป็นแบคทีเรียนะเราก็มาส่องคอดูอ๋อเห็นหนองและทอนซิลอักเสบจากแบคทีเรียนั่นแหละ
อืม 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 อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกกลุ่มของไวรัสหรือโควิด
ครับ
-19 ก็ตามพวกนี้จะเจ็บคอเจ็บคอไหมเจ็บคอแต่พออ้าปากดูคอแล้วเนี่ยจะไม่เห็นลักษณะทอนซิลบวมแดงเป็นหนองแต่ก็รู้สึกแค่คอก็แดงๆทั่วๆแค่นั้นแหละ
อ๋อโอเคพอจะเข้าใจแล้วก็คือหนึ่งเลยถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยให้ลองสังเกตว่าถ้าตัวเองเป็นทอนซิลหรือเปล่าให้ลองอ้าปากดูหลังลิ้นไก่ถ้ามีอาการบวมเกิดขึ้นมีฝ้าขาวๆเหมือนเป็นหนองอันนี้อาจจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นทอนซิลแล้วกลืนน้ำลายเจ็บคอแต่ถ้าคนที่เจ็บคอ
ค่ะ
แต่ว่าลองอ้าปากดูและตรงบริเวณด้านหลังลิ้นไก่ไม่บวมแดงแต่ว่ามันแดงทั่วๆคออาจจะสันนิษฐานว่าไม่ได้เป็นทอนซิลแต่เป็นการเจ็บคออีกแบบหนึ่ง ถูกต้องไหมครับคุณหมอ
อ่าฮะ ต้องค่ะถูกต้องค่ะอันนี้คร่าว
โอ้แหม่ สบายใจขึ้น ทีนี้มาดูถึงเรื่องวิธีการรักษาบ้างครับคุณหมอถ้าเรารู้ตัวเองแล้วว่าตอนนี้เนี่ยฉันเป็นทอนซิลอักเสบวิธีการรักษาเราจะต้องทำยังไงบ้างครับคุณหมอ
ๆค่ะ ก็ถ้าทอนซิลอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียนะคะหลักการง่ายๆเลยคือจะต้องทานยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียแหละทานยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่รักษาแบคทีเรียในลำคอเนาะซึ่งส่วนมากก็เป็นเชื้อแบคทีเรียประจำถิ่นอยู่แล้วเช่นสเตรปโตคอคคัสอันนี้ไม่ต้องทราบก็ได้ว่าชื่อเชื้อว่าอะไร
อืม อืม
หลักการนี้คือ1ทานยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อันที่ 2ทานยาลดไข้ลดอาการเจ็บคอเช่นพาราเซตามอลง่ายๆเลย
อืม อ้อ
นะคะอันที่3ถ้าไข้สูงเจ็บคอเยอะ
อืม
แนะนำว่าบางคนอาจจะเป็นต้องใช้กลุ่มพวกเขาเรียกว่า NSAID เนาะยาต้านการอักเสบเช่นไอบูโปรเฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นได้แล้วก็ดื่มน้ำเวลาเจ็บคอเยอะๆเนี่ยยิ่งกินน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นมันจะยิ่งบาดนะก็กินของเย็นได้นะไม่ผิดนะ
อืม อืม
ดื่มน้ำที่รู้สึกอุณหภูมิห้องก็ได้หรือน้ำเย็นนิดนึงที่มันไม่ร้อนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็กินเย็นได้ไม่ผิดนะกินไอติมอะไรได้เลยเพราะมันเจ็บเนี่ยเรากินแบบของร้อนมันก็เจ็บเนาะแล้วก็ทานพวกนี้ไปได้
ครับ อืม อืม ใช่ อืม อืม
ถ้า วันสองวันไม่ดีขึ้นควรจะต้องพบแพทย์จริงๆยาฆ่าเชื้อหมอจะไม่ค่อยแนะนำว่าให้ไปซื้อเองหรือไปกินเองซีซัวนะเพราะบางคนเนี่ยกินไม่ถูกกินโดสไม่ถึงหรือบางคน ทานแล้วมันก็
กินไม่ครบโดสอะไรแบบนี้เนาะ
กินไม่ครบโดสอะไร
กิน
คุณหมอเนาะ
แบบนี้เนาะคุณหมอนะ
ไม่ครบโดสใช่แล้วยามันก็ไม่ถึงระดับยาที่มันจำเป็นต้องรักษาอาจจะทำให้ดื้อยาก็เป็นได้
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าตัวเองเฮ้ยมันผิดปกติแล้วล่ะควรจะต้องพบแพทย์ก่อนดีกว่า
ใช่ คุณหมอครับถามต่อเลยผมเคยได้ยินมาว่าคนที่เป็นทอนซิลอักเสบเนี่ยวิธีการรักษาบางคนถึงขนาดว่าผ่าตัดเจ้าต่อมนี้ทิ้งเลยมันเป็นวิธีการรักษาแบบที่ถูกต้องอย่างนั้นจริงๆเหรอครับคุณหมอ
ค่ะ อ๋อการผ่าตัดต่อมทอนซิลเนี่ยเราจะแนะนำก็ต่อเมื่อหนึ่งคุณเป็นทอนซิลอักเสบบ่อยมากบ่อยแบบเดือนเว้นเดือนอ่ะ6
อืม
ครั้งขึ้นไปใน1 ปี เราจะแนะนำว่าตัดเถอะ
ครับ
เพราะ
อืม
ถ้าคนที่เคยเป็นทอนซิลอักเสบทีนึงจะรู้สึกมันทรมานมากแบบโอ้ทีนึงแบบบางทีกินยาไม่อยู่ต้องเข้าโรงพยาบาลฉีดยาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าคนที่เป็นบ่อยๆถึงขั้นแบบเดือนเว้นเดือนหรือ6ครั้งต่อปีเนี่ยหมอเขาก็จะแนะนำว่าให้ตัดเถอะตัดเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นบ่อยแต่ถามว่าตัดไปแล้วทำให้ภูมิตกไหมติดเชื้อง่ายขึ้นไหมไม่เกี่ยวร่างกายเราก็มีภูมิต้านทานมีเม็ดเลือดขาวในส่วนอื่นที่มาป้องกันการติดเชื้อโรคได้อยู่ดีนะสามารถตัดได้ไม่มีปัญหา
ครับ อืม อ๋อเหมือนเขาขึ้นมาทดแทนใช่ไหมครับอืม
อันที่สองตัดแล้วก็ไม่ได้หมาย ใช่ตัดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ติดเชื้อในคออีกนะคุณก็มีโอกาสที่ติดเชื้อทำให้คออักเสบได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูแลสุขภาพเพิ่มภูมิต้านทานอย่าให้ภูมิตกอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ
ถ้าเป็น6ครั้งต่อปีเนี่ยแพทย์อาจจะแนะนำว่าให้ผ่าตัดออกทิ้งซะแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มีการสร้างภูมิคุ้มกันหรือการป้องกันเพราะว่าร่างกายก็จะมีการทดแทนสร้างขึ้นมาป้องกันแทนเจ้าต่อมทอนซิลนี่แหละเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ถามคุณหมอเพิ่มเติมเลยครับคุณหมออันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวเลยว่าทำไมคนที่เป็นทอนซิลอักเสบอะครับทำไมเขาถึงมีไข้อะคุณหมอ
ก็มันมีการติดเชื้อแบคทีเรียที่คุณต้องลองดูตรงหนองเนี่ยหนองนี่เป็นหลักเลยนะที่ทำให้มันเกิดการอักเสบรุนแรงมันมีอักเสบในทอนซิลใช่ไหมมันก็บวมแดงติดเชื้อ เวลาที่มีติดเชื้อที่ไหนเนี่ยมันก็จะทำให้มีไข้เสมอแหละถ้ามันมีการติดเชื้อที่เยอะถึงขั้นมีหนองนะก็ทำให้เกิดอาการไข้ได้ไข้เกิดจากอะไรไข้ก็เป็นภาวะหนึ่งที่ร่างกายตอบสนองว่าคุณมีการติดเชื้อแล้ว
ครับ อืม อืม
เออ
อืม
อย่างนี้แหละ
อืมก็เลยเป็นไข้ได้เพราะว่ามันติดเชื้อรุนแรงอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อีกอันนึงนะคะทอนซิลอักเสบเนี่ยมันไม่ได้มีจากเชื้อแบคทีเรียอย่างเดียวนะช่วงไม่ใช่ช่วงนี้เราเจอเยอะเจอได้เรื่อยๆเจอได้เรื่อยๆที่เกิดจากเชื้อเริม
ได้ ครับ อืม ครับ
รู้จักเริมไหม
ฮะเริม ครับ
ไวรัสเริมภาษาอังกฤษเฮอร์ปีส์ไวรัสเนี่ยเริมค่ะเริมเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ถ้าเป็นน้อยๆมันอาจจะมีแบบรู้สึกเหมือนมีร้อนในที่ริมฝีปากอะไรอย่างนี้เคยเห็นไหมหรือว่าเป็นแบบตุ่มน้ำใสที่ริมฝีปากอันนี้คือไวรัสเริมซึ่งบางคนเป็นอยู่แล้วไม่ใช่บางคนอ่ะคนส่วนมากมักจะเป็นอยู่แล้วก็มีอยู่ในร่างกายใช่ไหมคะวันดีคืนร้ายถ้าเราจะ
อืม อืม
ภูมิตกเจอบ่อยสุดเลยภูมิตกเพราะว่านอนหลับไม่พอหลับไม่ดีเครียด หรือแบบโหมงานติดต่อกันหลายๆวันมันก็จะมีเริมขึ้นมาเริมมันก็จะทำให้มีอาการเหมือนทอนซิลอักเสบจากแบคทีเรียเลยก็คือทอนซิลโตเป็นเหมือนมีแผดมีผื่นมีปื้นขาวๆที่ทอนซิลสองข้างแล้วพวกนี้มันจะเจ็บมากเจ็บเหมือนกันเจ็บมากคือบางทีเห็นหนองไม่ได้เยอะแต่โคตรเจ็บเลยอ่ะ
ครับ อืม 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 อืม
ทำให้มีอาการคออักเสบ
อืม
มีเป็นหนองที่ทอนซิลได้เหมือนกันมีอาการไข้แล้วเจ็บมากบางทีกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่หายอะไรเงี้ยก็ต้องมาป้ายคอดูว่าเป็นเริมหรือเปล่าเพราะว่ารักษาไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อ่า
อ๋อมันอาจจะอาการใกล้เคียงกันได้แต่ว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนกันเลย อา
แต่คนละเชื้อแต่อาการใกล้เคียงจริงๆเออ
ผมว่า ถามคุณหมอเลยครับก่อนจากกันวันนี้คุณหมอมีเคล็ดลับอะไร Healthy Life ในการป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อแล้วก็ป้องกันจากสถานการณ์ในช่วงนี้บ้างครับ
หลักๆเลยคือเราเป็นคนทำงานเนาะเราเป็นคนด่านหน้า
อืม
ไม่ใช่หน้าด้านนะเราด่านหน้าด่านหน้าเราก็ต้องป้องกันตัวเองเป็นหลักเลย
ครับ
หน้ากากตอนนี้1ชั้นไม่พอต้อง2ชั้นนะ
อืม
2ชั้นแต่2ชั้นแบบหน้ากากอนามัยที่เป็น medical mask เนี่ย2ชั้นทับกันแล้วยูต้องดูว่า1หน้ากากด้านข้างต้องแนบหน้านะไม่ใช่บานออก นึกออกไหมบางคนเป็นหน้ากากแบบที่มันไม่ฟิตหน้าอันนั้นก็ต้อง
อ๋อ ครับ
หมด หรือจะใส่เป็นแบบ N95 ก็ได้หรือ KN ก็แล้วแต่แต่ก็ทับด้วย medical mask อีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันละอองฝอย
อืม
อันนี้คือเรื่องป้องกันตัวเองก่อนแล้วไม่ให้ติดเชื้อได้ง่ายเนาะอันที่2คือล้างมือตอนนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นสิ่งของจำเป็นในชีวิตแล้วอะเจลแอลกอฮอล์หรือเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์สเปรย์ที่เราเวลาจับแตะอะไรเราก็ต้องล้างมือเสมอเพราะถ้าเราจับแล้วเกิดมีเชื้อโดนหน้าโดนตามันก็เข้าร่างกายเราก็ป้องกันตัวเอง เนาะอันที่3หลีกเลี่ยงการที่เราเอาตัวเราไปเจอผู้คนเยอะหรือในสถานที่ที่มันเป็นระบบปิด
อืม
เพราะว่าเราก็มีโอกาสรับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันถูกต้องไหม อื่นๆเราก็ออกกำลังกายเท่าที่เราทำได้จะเป็น
อืม
cardio จะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยๆประมาณ 20-30 นาทีเนาะก็ออกกำลังกายแล้วก็กินของมีประโยชน์แล้วก็ดื่มน้ำสำคัญมากน้ำเนี่ยต้องได้วันละ2 ลิตรต่อวันนะคะด้วยการที่เราทำงานตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีการสูญเสียน้ำเนาะการที่เราดื่มน้ำทำให้เราไม่เหนื่อยด้วยแหละสุดท้ายก็คือนอน
ใช่
การนอนอันจะถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราแข็งแรงนะนอนเนี่ยอย่างน้อยๆก่อน
อืม
4 ทุ่มเราต้องเข้านอนแล้วแล้วก็หลับให้ดีอ่ะ
อืม
การที่นอนแล้วคุณภาพคุณภาพการนอนที่ไม่ดีมันก็จะทำให้นอนยังไงก็เหมือนไม่พอ
อืม
สมองมันก็ล้าเนาะเพราะฉะนั้นการนอนสำคัญที่ทำให้ภูมิต้านทานเราเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อืมการป้องกันตัวเองแล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงเนาะคุณหมอก็จะดีที่สุดเลยถือว่าเป็นด่านแรกเลยเนาะครับผมก็ใครอยากไปรับคำปรึกษาเพิ่มเติมกับคุณหมอแอนนะครับก็เชิญได้เลยที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอแอนมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ หลังจากที่เราได้ฟังคุณหมอแอนไปแล้วนะครับก็เชื่อว่าจะเข้าใจที่มาที่ไปและอันตรายหรือว่าความน่ากลัวของโรคติดเชื้อกันมากขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการดูแลตัวเองครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนอนเร็วๆด้วยนะกินอาหารให้มีประโยชน์ดูแลสุขภาพจิตใจแล้วก็สำคัญที่สุดเลยการออกกำลังกายด้วยยังไงก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าผมโจอี้จะนำเรื่องราวสุขภาพอะไรมาฝากกันติดตามให้ดีห้ามพลาดเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เห็นบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนไปตรวจภูมิกับคุณหมอเยอะอยู่เลยเหมือนกันใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
<chuckles> ก็คนด้วยความอยากรู้เนาะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเราฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย2เข็มเราขึ้นไหมจะต้องไปต่อเข็ม3ไหม
อืม ครับ เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับคุณหมอ